เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องของปัญหาครอบครัวที่คุณมีอยู่นะ
ครับ
แต่อยากจะบอกนิดนึงว่ามันคือปัญหาของ
อืม
mindset ของคุณนั่นแหละ
อืม
อืม
ซึ่งมันลึก
อืม
แต่ปัญหาคือเมื่อไหร่ที่เรามี mindset แบบใดแบบหนึ่งในชีวิต เราจะไม่รู้ว่า mindset นั้นน่ะมันใช่หรือไม่ใช่
อืม
อืม
ตอบตรงนี้แล้วกัน
ค่ะ
ว่าถ้าเราคิดว่า mindset ของเรามันเป็นสิ่งที่ถูกหรือผิด คือทัศนคติเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ให้ดูผลลัพธ์ของชีวิตในวันนี้
อืม
อืม
ผลลัพธ์ของชีวิตวันนี้คือทัศนคติต่อชีวิตที่เรามี
ครับ
แค่นั้นเอง ผลลัพธ์ของชีวิตวันนี้คือทัศนคติและปริมาณความคิดที่มีอยู่ในหัวในทุกๆวัน นี่คือผลลัพธ์
ครับ
ถ้าเราต้องการเปลี่ยนผลลัพธ์เราต้องเปลี่ยนตรงนี้
อืม
แต่ก่อนที่เราจะเปลี่ยนตรงนี้เราต้องรู้ก่อนว่าตรงนี้ของเราตอนนี้มันเป็นอย่างไร
ใช่
ผมช่วยคุณได้
อืม
ถ้ามาเจอนะ แต่ว่าถามว่ารายละเอียดจะให้จัดการยังไงกับผู้ชายคนนี้อะไรต่างๆ ผมคงตอบตรงนี้ไม่ได้หรอก เพราะว่าเรื่อง มันจะต้องใช้เวลาคุยกันว่ะ
มันซับซ้อนเหมือนกัน
ใช่ครับใช่
มันซับซ้อนเว้ย
เนาะ
มันซับซ้อน มันซับซ้อน เพราะว่าสิ่งที่เขาเล่ามาแค่ผู้ชายทำรก จริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องตรงนั้นหรอก
อืม
มันมีอะไรลึกกว่านั้น
ใช่
เอาจริงๆเรื่องรกมันไม่ใช่เรื่องใหญ่
อืม
ถูก
ยูมันจะรกขนาดไหนที่แม่ต้องไปหาจิตแพทย์อะ
ใช
ถูก
่
ยูถ้ารกขนาดนั้นนะ คือผู้ชายคนนี้ต้องไปเก็บขยะมาสุมที่บ้านอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะรกขนาดที่ผู้ชายไปหาจิตไอ้ผู้แม่ยายไปหาจิตแพทย์
ต้องไปหาจิตแพทย์
ถูกป่ะ มันไม่ใช่เรื่องรกเว้ย แต่มันเป็นเรื่องอะไรบางอย่าง ที่ผมรู้สึกมาเจอกันดีกว่า